สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Warrior สอนการตลาดออนไลน์แบบนักรบนะครับ เท้าความกันก่อนนะครับ นักรบเป็นคนที่ถนัดการตลาดออนไลน์ใน Google Search ครับ search ด้วย keyword ต่างๆ เหล่านี้นะครับ แล้วให้เว็บไซต์ของเราเกิดขึ้นใน Google เพื่ออะไรครับ เพื่อให้คนเข้าจาก Google มายังเว็บไซต์ของเราเกิดเกิดสถิติคนเข้าเว็บไซต์ของเรานะครับ อย่างเช่นนักรบมีคนเข้าประมาณหมื่นคนเนี่ยธุรกิจก็เดินต่อไม่ได้แล้วประมาณ สอง ปีนะครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ เรายังสร้างผลลัพธ์ให้กับผู้เรียนของเรานะครับ เพื่อให้ เว็บไซต์ต่างๆของเขาเนี่ยมีคนเข้าเว็บไซต์สม่ำเสมอทุกๆเดือนเลยนะครับช่วยประหยัดเงินโฆษณาได้หลายหมื่นบาทนะครับแล้วก็เพิ่มโอกาสความสำเร็จทำให้ธุรกิจนั้นขายได้นะครับแล้วก็ดำเนินต่อไปได้อย่างมั่นคงครับแต่เนื่องจากที่นักรบนะครับได้ทำการเช็คนะครับในเครื่องมือวางแผน keyword ของ Google AdWords นะครับพบว่ามีคน search คำว่า Facebook ประมาณ หกสิบแปด ล้าน แล้วก็ Google ประมาณ สิบสาม ล้านนะครับตัวเลขนี้สื่ออะไรนะครับ ในระยะหลังเนี่ยนะครับมีคนสนใจเรื่อง Facebook เยอะขึ้นมากเลยนะครับเยอะขึ้นมากเลยนะครับเป็นมีคำว่า Facebook เป็นส่วนประกอบในการ search เยอะมากนะครับซึ่งเป็นตัวแค่บอกเป็นนัยๆเท่านั้นนะครับว่ามีคนสนใจ Facebook เยอะนักรบหาข้อมูลต่อนะครับในปีที่แล้วนะครับ สองพันสิบหก มีข้อมูลนะครับชัดเจนบอกว่านะครับมีคนใช้ Facebook ประมาณ สี่สิบ กว่าล้านคนแล้วนะครับและมี Fanpage ประมาณ เจ็ดแสน Fanpage นี่คือข้อมูลเมื่อปีที่แล้วนะครับตอนนี้มันปี สองพันสิบเจ็ด แล้วนะครับนั่นหมายความว่าจำนวน Fanpage น่าจะพุ่งเข้าใกล้ หนึ่ง ล้าน Fanpage แล้วนะครับ ด้วยจำนวน Fanpage ที่มากขึ้นขนาดนี้นะครับเวลาเราขายของออนไลน์เนี่ยเราก็สามารถ search ข้อมูลอะไรต่างๆในนี้ได้นะครับหรือแม้แต่เราจะเปิด Facebook Fanpage เพื่อขายของออนไลน์ได้นะครับแต่เนื่องจากจำนวน Fanpage ที่มากเกินจะเกือบจะหนึ่งล้าน Fanpage แล้วเนี่ยจะทำให้เราขายของออนไลน์ยากขึ้นเรื่อยๆครับคราวนี้นะครับวิธีในการขายของออนไลน์ใน Facebook วิธีการหนึ่งนะครับที่นักรบจะแนะนำก็คือวิธีการเรียนรู้การตลาดออนไลน์นะครับจากผู้นำนั่นเองนะครับโอเคเขามาเริ่มเลยนะครับคราวนี้เป็นความโชคดีมากเลยนะครับที่มี Fanpage ไทยนะครับไม่แน่ใจว่าใครสร้างไว้เหมือนกันนะครับได้มีทำการรวบรวม Fanpage นะครับ Facebook ของคนไทยเลยนะครับย้ำว่าเป็นของคนไทยด้วยนะครับจัดหมวดหมู่ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหเยอะมาก นะครับลองเลือกเข้าไปดูได้นะครับเป็น มีทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะครับ คำถามคือเรามีหมวดหมู่พวกนี้ไว้ทำไรนะครับเพราะว่าหมวดหมู่ต่างๆเหล่านี้นะครับมีการเรียงลำดับจำนวนการไลค์ Fanpage เอาไว้แล้วนั่นหมายความว่าอะไรครับนั่นหมายความว่าเราจะสามารถหานะครับจำนวน Fanpage หรือ Fanpage ที่มีจำนวนไลค์ที่มากนะครับ ในที่สุดในแต่ละหมวดหมู่นั้นได้ครับสมมติว่าเราทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรนะครับเราก็หาหมวดหมู่นั้นเลยนะครับคลิกไปเรื่อยๆเลยนะครับ หมวดหมู่ลองหาทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษที่เกี่ยวข้องครับสมมติว่าเราทำธุรกิจเกี่ยวกับกระเป๋าแล้วมี Fanpage ขายอยู่ในนะครับ Facebook นะครับทำธุรกิจอยู่กระเป๋านะครับเราสามารถเลือกหมวดหมู่กระเป๋านะครับแล้วก็คลิกเข้าไปดูได้นะครับในนี้นะครับก็จะเรียงนะครับ Fanpage ที่ตั้งค่าไว้ว่าเกี่ยวข้องกับกระเป๋านะครับเรียงตามจำนวนไลค์จากมากสุดไปหาน้อยสุด มีจำนวนทั้งหมด สองพัน กว่าเพจนะครับ ขั้นตอนถัดมาทำไงครับ เราคลิกไล่ดูทุกเพจเลยครับ ให้เยอะที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อได้ค้นหาว่าใครคือผู้นำนะครับ ทางด้านการตลาดออนไลน์ใน Facebook นะครับ นี่เกี่ยวข้องกับกระเป๋านะครับ แล้วเรานอกจากเราไปดูจำนวนไลค์แล้วนะครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ เราต้องคลิกเข้าไปดูจำนวน engagement ไลค์นะครับ Comment หรือแชร์ด้วยนะครับ และดูวิธีการสร้างคอนเทนต์ต่างๆเหล่านั้นด้วยนะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อประยุกต์เรียนรู้แล้วมาปรับมาใช้นะครับกับ Fanpage ที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจเดียวกันให้ธุรกิจของเรานะครับ เติบโตเร็วขึ้นนั่นเองครับ แต่นักรบไม่แนะนำให้ทำการ Copy หรือเลียนแบบนะครับ เราแนะนำให้ปรับประยุกต์และทำให้ดีขึ้น เนื่องจากนะครับธุรกิจที่นักรบจะแนะนำขอแนะนำเป็นธุรกิจที่เป็นแบรนด์ที่มีคนรู้จักแล้วนะครับ เช่นนะครับ Olympus นะครับ Olympus ถ้าคนเล่นกล้องพอจะรู้นะครับว่าคนขายกล้องคนซื้อกล้องจะรู้ว่า อันดับต้นๆที่คนซื้อกล้องนะครับ ไม่ใช่ยี่ห้อนี้นะครับ เป็นยี่ห้ออื่นแต่นะครับ พอผมไปเช็คแล้วนะครับ Fanpage หลายๆ Fanpage ที่เกี่ยวกับกล้องนะครับ พบว่า Olympus เป็น Fanpage นะครับที่ทำการตลาดออนไลน์คอนเทนต์ใน Facebook ได้ดีเป็นอันดับต้นๆเลยนะครับ ที่ผมเช็คมาถ้าจะเป็นอันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้ในเรื่องของการทำการตลาดออนไลน์ด้วยคอนเทนต์นะครับ อย่างเช่นนะครับเขาทำการตลาดออนไลน์ด้วยคอนเทนต์แบบง่ายๆ คือรีวิวนะครับ มีคนแชร์ สองร้อยหกสิบ กว่าแชร์อย่างนี้เป็นต้นนะครับ และนักรบก็ทำการเขียนบทความไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าเป็น Fanpage ตัวหนึ่งนะครับ อย่างเช่นบทความอะไรต่างๆนี้นะครับ มีการรีวิวนะครับ มีการจัดกิจกรรมนะครับ มีคนแชร์ประมาณ สองร้อยสี่สิบห้า มีคนแชร์ หนึ่งร้อย กว่าแชร์นะครับ ตามประสบการณ์ของนักรบนะครับ ตีได้เลยนะครับ หนึ่งร้อย แชร์เนี่ย คนเห็นประมาณ หมื่นห้าพัน นะครับ ตีเอาเป็นตัวเลขคร่าวๆนะครับ ฉะนั้น สองถึงสามร้อย แชร์ คนเห็นประมาณ สามสี่หมื่น อยู่แล้วนะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ลองคลิกเข้าไปดูนะครับ นี่เป็นยกตัวอย่างหมวดกล้องนะครับ เขาก็มีคอร์ส มีอะไรต่างๆนะครับ น่าสนใจทีเดียวนะครับ อย่างนี้นะครับ โพสต์หนึ่งคนแชร์เห็นประมาณแบบหลักร้อยเนี่ย คนเห็นประมาณ หมื่นสองหมื่น เลยนะครับ เดือนนึงมี สิบ โพสต์ก็ตีเป็นเกือบหลักแสน reach นะครับ ในการคนเห็นได้เลยนะครับ เจ๋งไหมนะครับ ถัดมาคือเป็นธุรกิจอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่นักรบจะแนะนำให้ดูนะครับ เป็นเกี่ยวกับเรื่องของกระจกกันรอยนะครับ ของฟิล์มโฟกัสนั่นเองนะครับ เนื่องจากโฟกัสนะครับ ขายฟิล์มกระจกกันรอยนะครับ คอนเทนต์ของเขาเนี่ย เขาจะทำเป็นแบบ โอ้โห จะทำเป็นคอนเทนต์แค่เอาสินค้ามาลงอย่างเดียว แล้วก็โพสต์อย่างเดียวเนี่ย คนไลค์คนแชร์น้อยแน่นอนครับ โฟกัสนะครับ มีการประยุกต์นะครับ ในการทำคอนเทนต์ที่ดีมากนะครับ นักรบก็เข้าไปดูนะครับ แล้วก็ตัดมาให้ อย่างเช่นนะครับ ทำคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับสงกรานต์นะครับ เรื่องของการมือถือกันเปียกก็มีคนแชร์ไปถึง หกร้อย กว่าแชร์ คนเห็น โอ้โห หนึ่ง ถ้า หนึ่งร้อย แชร์ คนเห็น หมื่นห้าพัน นะครับ หกร้อย คือ หก เท่านะครับ เกินแสนแล้วนะครับ คนเห็นเกินแสนแล้วนะครับ บางครั้งนะครับ เขาก็ทำคอนเทนต์ที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องของฟิล์มกระจกกันรอยเลยนะครับ เช่นเปรียบเทียบโหมดถ่ายภาพหน้าชัดหลังเบลอนะครับ คนเห็นไปประมาณ เก้าหมื่นแปดพัน วิดีโอนะครับ เป็นไง เจ๋งไหมนะครับ นั่นตอบโจทย์เลยนะครับ ธุรกิจของเรานะครับ ไม่จำเป็นต้องทำคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับสินค้าของเราโดยตรงก็ได้ เราสามารถสร้างคอนเทนต์ที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มเป้าหมายหรือลูกค้าของเราทางอ้อมก็ได้ครับ อย่างเช่นฟิล์มโฟกัสอย่างนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ดีจริงไหมนะครับ และอีกอย่างนึงนะครับ ธุรกิจที่เป็นเบอร์หนึ่งยอดขายดีที่สุด ไม่จำเป็นว่าต้องทำคอนเทนต์ใน Facebook ได้ดีที่สุดเสมอไปจริงไหมนะครับ เราสามารถเรียนรู้จากหลายๆธุรกิจนะครับที่เป็นเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่เบอร์ห้าเบอร์หกได้นะครับ ขอเขาแค่ทำคอนเทนต์การตลาดใน Facebook ดี เราก็สามารถเรียนรู้จากผู้นำได้นะครับ นี่เป็นวิธีการนะครับผม เท่านั้นยังไม่พอนะครับ เรารู้แล้วนะครับว่า Facebook เนี่ยมี Facebook Shop ที่เปิดให้การขายของได้นะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นรูปแบบของแคตตาล็อกอยู่ คือวางรูปวางราคานะครับ แล้วก็กดเข้าไปคุยแล้วค่อยสั่งซื้อในรูปแบบเดิมๆ คือโอนผ่านบัญชีธนาคารนะครับ แต่ในอนาคตจะมีระบบการชำระเงินผ่านบัตรเครดิตอย่างแน่นอนนะครับ ชัวร์ๆอยู่แล้วนะครับ เขาเร่งพัฒนากันอยู่นะครับ หรือนะครับ ถ้าคนจะขายของในเทพช็อปนะครับ นักรบก็จะมีคอร์สวิดีโอความรู้อื่นๆอีกนะครับ ที่ช่วยทำการตลาดให้กับคนขายของในเทพช็อปที่อีกด้วยนะครับ เพราะเช็คมาแล้วนะครับ ว่าคนขายของในเทพช็อปมีถึง สี่แสน เพจนั่นเองนะครับ ก็เป็นเบอร์หนึ่งนะครับสำหรับเว็บไซต์สำเร็จรูปสำหรับคนไทยที่อยากเริ่มต้นธุรกิจขายของออนไลน์ ได้ทันทีนะครับผมนี่เป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับ และก็รายละเอียดทั้งหมดที่นักรบนะครับ รวบรวมมาให้ถึงแนวทางวิธีคิดต่างๆ ในการทำธุรกิจออนไลน์แบบนักรบนะครับ ในการทำการตลาดออนไลน์แบบลุยเดี่ยวนะครับวิดีโอนี้นะครับพูดถึงเรื่องเทคนิคการขายของออนไลน์ใน Facebook ตอนวิธีเรียนรู้การตลาดออนไลน์จากผู้นำครับ สรุปให้อีกครั้งนะครับ เข้าไปยังนะครับ Fanpage ไทยนะครับ แล้วเลือกหมวดหมู่ที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจของเรานะครับ คลิกเข้าไปเสร็จนะครับ จะเจอนะครับจำนวน Fanpage เยอะบางทีเป็นพันหรือเป็นหมื่นเลยนะครับ คลิกเข้าไปแต่ละ Fanpage นะครับที่เป็นผู้นำที่เรื่องของจำนวนไลค์เพื่อไปดู engagement content ที่เขาสร้างขึ้นมานะมีประโยชน์มีไลค์มีคอมเมนต์มีแชร์กันหนักๆ เยอะๆนะครับเกินร้อยขึ้นไปเนี่ยยิ่งดีนะครับเรียนรู้จากเขาแล้วปรับประยุกต์เพื่อมาสร้างคอนเทนต์ทำการตลาด content marketing ในแบบของตัวเองนะครับเพื่อที่จะเพิ่มจำนวนคนเห็นนะครับคือ awareness เพิ่ม awareness ด้วยนะครับซึ่งเป็นหนึ่งในห้านะครับห้าข้อที่ฟิลิปคอตเลอร์พูดไปเลยนะครับว่าเส้นทางการสร้างลูกค้านะครับมี ห้า เอ A ตัวแรกคือ awareness นะครับเน้นคนเห็นให้มากที่สุดนะครับจะเพิ่มปัจจัยสร้างยอดขายให้กับธุรกิจของเรานะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับการทำการตลาดออนไลน์แบบนักรบนะครับสามารถเข้าไปเรียนรู้ใน Facebook ของนักรบได้เลยนะครับตอนนี้ก็มีนะครับวิดีโอคอร์สเรียนเริ่มต้นธุรกิจส่วนตัวเดี่ยวการตลาดออนไลน์นะครับวิดีโอแรกจะให้ชมฟรีวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้นะครับและก็วิดีโอถัดมาเลยมิถุนาการตลาดออนไลน์แบบอัตโนมัตินะครับก็ให้ชมฟรีอีกนะครับโอ้โหเจ๋งไหมนะครับซึ่งนะครับหลายๆเรื่องเนี่ยที่นักรบพยายามเรียนรู้และพัฒนาขึ้นมานะครับเพื่อที่จะนะครับช่วยคนทำการตลาดออนไลน์แบบลุยเดี่ยวคนเริ่มต้นธุรกิจออนไลน์นะครับให้ทำธุรกิจออนไลน์อย่างมั่นคงนะครับถึงแม้เราทำคนเดียวทำธุรกิจเล็กๆนะครับแต่ถ้าเราวางกลยุทธ์ดีๆทำการตลาดตัวดีๆนะครับและพัฒนาตัวเองสม่ำเสมอนะครับก็สามารถสร้างธุรกิจออนไลน์เป็นของตัวเองได้ครับ